สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาแกงเห็ดเผาะครับ ได้เห็ดเผาะมา ทั้งฝายทั้งหนังปนกันมา ไปหามาเมื่อกี้ครับ ตลาดบางบอนครับ ดอกผักติ้ว อีตู่พร้อม เห็ดพร้อม เราจะเริ่มแกงเลยครับ หากินยากครับ ราคาแพง กิโลกรัมละ 400 บาท ใช้มาครึ่งโลครับ ครึ่งโล ขี้ดินประมาณ 5 ขีดครับดิน ใส่หม้อไปแล้วครับเนี่ย ติดตามไป บกๆ นะครับ ตอนนี้กำลังฟดแล้วครับ ใส่ใบติ้ว ดอกติ้วไปแล้ว สุกแล้วครับ เห็ด แกงเห็ดสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปแม่นใส่ผัก ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักอีตู่ครับ ยังบ่ทันเด็ดเลย ใส่ผักอีตู่ใส่เลย จบแล้วครับ ใส่ผักอีตู่แล้วครับ คน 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 คนครับ คน คน แล้วก็ปรุง ปิดแก๊สเลยครับ เรียบร้อยครับ แกงเห็ดมื้อนี้ โอ้ย แซ่บขนาด ว้าย สุดยอดแล้วครับเนี่ย นี่แหละครับ แกงเห็ดเผาะ ของแซ่บอีหลีอีหลอ ซิมเบิ่งก็ได้ ฮ้อนๆ อยู่ เดี๋ยวสิลวกปาก ให้มันเย็นก่อนครับ ซิม โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ ซิมเลย มันสิบ่ลวกบ่ล่ะ ดอกกระเดียอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด แซ่บขนาด รับรองเลย ตำแจ่วบักพริกดิบพี่น้อง พริก พริก นี่งามๆ หวานๆ เลยครับ พริก โอ้ย เป็นตาหวานอีหลีเลย เดี๋ยวสิตำแจ่วครับ พริกดิบเลยครับ ตำได้แล้วครับ พริก แจ่วปลาแดก ผงชูรส กินได้เลย ว้าย เป็นตาแซ่บ เป็นตาหวาน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พริก แจ่วพริกดิบ จวดจ้า กินแกงเห็ดกันครับ